สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ ก็สำหรับการรีวิว Garmin Fenix นะครับ ตัวนี้นี่ ก็ใช้งานมาได้ สี่ วันเต็มๆนะครับ Garmin Fenix แปด ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ
สี่สี่ห้าครับตอนนี้ pacer บอกเฮ้ย โซนหนึ่งอ่ะ
ตัวนี้เนี่ยเป็น Garmin Fenix สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ เป็นตัว AMOLED นะครับ หน้าจอจริงๆมันก็ หนึ่งจุดสี่ เท่ากับตัว ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ แต่ตัว ห้าสิบเอ็ด มิลเนี่ยขอบเขาจะหนาขึ้นมา ตอนที่ซื้อเนี่ยก็เลยเลือกตัวนี้มา เพราะมีความรู้สึกว่าเออมันดูไม่เทอะทะ แล้วก็อยากจะให้มันเป็นนาฬิกาที่เราใส่ได้ในชีวิตประจำวันตลอดนะครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าพอมาใช้ ทั้งหมดแล้วเนี่ยที่ผมใช้มาเนี่ย อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใส่อาบน้ำใส่นอนตอนตื่นดู Sleep Score ทุกอย่าง คืออยากทดลองว่ามันจะคุ้มไหมกับราคาที่ถือว่าจริงๆราคามันถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ ตอนนี้มันไปพาไป สามหมื่น กว่าบาทแล้ว แล้วก็ถ้าตัวท็อปของเขา สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ก็เรียกว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อสำหรับใครที่กำลังลังเลตัดสินใจซื้อไอตัว Garmin Fenix แปด เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มไล่กันเป็นข้อๆไปเลยว่ามีอะไรบ้างที่ชอบและไม่ชอบครับ ข้อแรกนะครับก็คือหนึ่งแหละต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าหน้าจอ AMOLED เขาสีสันค่อนข้างสดใส นะครับ ชัดเจนจริงๆ แล้วก็ลองใช้ตอนวิ่งออกไปวิ่งตีสามตีสี่อย่างเงี้ยก็ชัดมากในที่มืดมันชัดอยู่แล้วล่ะ ส่วนในที่สว่างผมออกไปวิ่งตอนบ่ายสามอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันก็ยังพอมีแดดอยู่ ก็อาจจะมองให้มองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ตัว AMOLED เนี่ยชัดเจนนะครับ เรียกว่าใช้งานได้ดีเลย ถัดมาครับอีกเรื่องหนึ่งคือก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าพอเราตัดสินใจอยากจะใช้ Smart Watch ให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์มากขึ้นนะครับ ก็เลยมาสนใจเรื่องของ Garmin Pay นะครับ อย่างที่บอกว่าด้วยเทคโนโลยีเขากับตัวแอปพลิเคชันเขาเนี่ยมัน develop มาค่อนข้างไกลแล้วสำหรับ Garmin นะครับ ก็เลยมาเริ่มใช้ลองใช้ตัว Garmin Pay ดูก็ปรากฏว่าเออมันก็สะดวกดีนะฮะ
นี่โอ้โห
เงินอะไรอย่างเงี้ยก็ผูกบัตรเครดิตเอาไว้ก็ก็เออมันก็มันก็สะดวกดีจริงๆเราแทบจะไม่ต้องหยิบกระเป๋าตังค์เลยนะครับเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมกลับมาใช้ Garmin แล้วรู้สึกว่าเออมันเป็นข้อดีจริงๆถัดมาอีกเรื่องนึงครับก็ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยมันเป็นถูกพัฒนามาในรุ่นหลังๆของ Garmin แล้วหรือเปล่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เคยใช้เนี่ยสัญญาณ จี พี เอส ของนาฬิกา Garmin เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มวิ่งเนี่ย มันมาช้าประมาณนึงนะครับคือเราก่อนที่เราจะวิ่งเนี่ยมันต้องรอสัญญาณ จี พี เอส นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ช้าแล้วนะครับถัดมาครับคือเสียงเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเตือนพวกตัว Start Stop Activity เสียงเตือนบอก lap เสียงเตือนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเสียงเขาจะมาเป็นอีกโทนหนึ่งไม่เหมือน Garmin รุ่นก่อนนะครับเสียงก็ ให้ feel แบบ ดูเป็น feel แบบลูกคุณหนูนิดนึงละมุนหูหน่อยอันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวครับอีกอันหนึ่งเป็นอันที่ ถูกบรรจุอยู่ใน Garmin Fenix แปด ตัวนี้นี่เปิดซะเลยช่วง ตัวไฟฉายตัวนี้จริงๆก็ค่อนข้างใช้งานได้จริงนะครับ ตอนที่ออกไปวิ่งในที่มืดมันก็สว่างดีนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้เลยสำหรับการที่จะยกขึ้นมาส่องดูทางอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าถามผมว่าเอาไปเทียบกับ Headlamp แล้วมันจะเอามาใช้แทน Headlamp เลยได้ไหม ผมว่ายังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะด้วยความที่ Headlamp เนี่ยมันอยู่กับศีรษะเรา มันอยู่กับหน้าผากเรานะฮะ เวลา เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราวิ่งไปทางไหนเนี่ย เรา เราก็จะเห็นทางอะถูกไหม แต่ว่าไอ้ตัวนาฬิกาตัวเนี้ยมันแกว่งไงเวลาเราวิ่ง เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ได้ด้วยความที่แขนมันไม่ได้อยู่กับที่อะครับ มันก็จะไม่ได้ส่องสว่างเห็นเป็นทางขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเอามาส่องดูทางเป็นบางช่วง ขึ้นมา เฮ้ย เอ้ย ดูตรงนี้หน่อย เอ้ย ข้างหน้าเป็นยังไง อย่างเงี้ย ผมว่าอันเนี้ยใช้ได้นะครับ แต่ว่าเอามาใช้แทน headlamp ได้ไหม ในมุมผมนะ ผมว่ายังไม่ได้ ยังไงก็ต้องไปจบที่ headlamp อยู่ดี แล้วก็มาถึงข้อเสียกันบ้างครับ พูดถึงข้อดีไปกันหลายข้อแล้ว ช่วงที่ผ่านมาแรกที่ได้ลองออกไปใช้แบบเต็มที่นะครับ ส่วนการสวมใส่เนี่ย วันนี้เป็นวันที่สองละ วันนี้ แบตเตอรี่นะครับ จาก จากเดิมเหลือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อวานชาร์จเต็มร้อยนะครับ แล้วก็มีการใช้ทำ activity นิดหน่อย รวมถึงใส่นอน แล้วก็เปิดฟังก์ชันแบบ default ค่า default ของเขาเลยนะครับ ไม่ได้มีปิดหรือเปิดอะไรเพิ่มนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แบตเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ วิ่งไปทั้งหมด ห้าสิบ โลนิดๆ ห้าสิบโลนิดๆ แบตเหลือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากร้อย
นะครับว่าปรากฏว่าทุกคนก็มองว่าแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะ ที่แบตมันหมดไวขนาดนี้ เอาง่ายๆว่าวันหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นตอนเช้าผมออกไปวิ่งเนี่ยผมชาร์จมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเช้านะครับ ออกไปวิ่งเนี่ยกลับมาวันนี้ครึ่งวัน หมดไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผมก็ข้อเสียข้อนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ เออตรงนี้เราแอบผิดหวังนิดนึงเหมือนกันนะสำหรับการเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยคือมันไม่ได้ มันไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังของเรานะครับ ขออัปเดต Edit เพิ่มเติมนะครับ ก็เรื่องแบตเตอรี่นะฮะ หลังจากที่เราได้คุยกับ จี ไอ เอส ที่เราได้ซื้อนาฬิกา Garmin Fenix แปด เรือนนี้มานะครับ เขาก็ได้มีการสอบถามไปยัง Garmin Thailand นะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เข้าใจว่าปัญหาที่แบตหมดเร็วเนี่ย น่าจะมาจากเฟิร์มแวร์ตัวเก่านะครับ ที่ยังไม่ได้อัปเดต เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะลองอัปเดตดูแล้วถ้าคืบหน้ายังไงจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งครับว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยพอหลังจากอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วมันจะดีขึ้นไหม อีกเรื่องหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีไหม เบื้องต้นที่ใช้งานเนี่ยลำโพงเสียงมันเบานะครับ ผมลองทั้งฟังเพลงนะครับ ลองทั้งใช้คุยโทรศัพท์นะครับ แทนมือถือไปเลย ตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยแทบจะต้องเอานาฬิกามาแนบหูอ่ะ สมมติว่าผมฮัลโหล อ๋อว่าไงนะ อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะลำโพงมันมันเสียงเบาจริงๆนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นข้อเสียมากขนาดนั้น แต่สุดท้ายแล้วก็เสียดายนะครับ ที่เขาอุตส่าห์ใส่เรื่องของลำโพงมา แต่ว่าใช้งานจริงได้มันอาจจะไม่ได้เต็มที่มากขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ที่เอามาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนาฬิกา Garmin Fenix แปด ตัวนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ได้ใช้งานจริงนะครับไอตัว Garmin Fenix แปด ตัวนี้แล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันดูนะครับ บางทีผมอาจจะได้มีมุมมองมีความรู้มีเกร็ดความรู้อะไรใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผม setting ยังไม่ถูกมันก็เลยกินแบตอะไรเงี้ยยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวยังไงคลิปหน้ามีอะไรอัปเดต หรือมีอะไรที่เราอยากจะเอามาเล่าให้ฟัง อยากจะเอามารีวิวให้ดู เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในตอนหน้ากันนะครับ ขอบคุณมากครับ เย้